เทคนิคขายดีบนออนไลน์ Skill Up กับครูเฟิร์นเก่งออนไลน์คือทางรอด วันนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาบอกเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยขายดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าการคุยกับลูกค้านั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูเฟิร์นด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ สิ่งที่ลูกค้าอยากฟังกับสิ่งที่คนขายอยากพูด คนขายของมือใหม่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะตื่นเต้นกับสิ่งที่ตัวเองได้มา ตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากที่จะนำเสนออยากขายนั่นเองค่ะ วันนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าอยากได้เงิน อยากขายอยากได้เงินนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดในการนำเสนอผ่านสื่อหรือเราพิมพ์แคปชั่นก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้วคนขายนะคะ อาทิเช่นอะสมมุติว่าขายผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายก็แล้วกันนะคะคนขายเนี่ยก็จะตื่นเต้นกับการที่ว่าสินค้าเราเนี่ยโอ้โหนำเข้านะคะมาจากอาหรับเลย มีส่วนผสมอันนี้นะพรีเมียมมากเลยกิโลละแสนเลยเชียวนะ แบบนี้นะคะคือแล้วก็ตอนนี้ซื้อสามกระปุกนะคะแถมสี่กระปุกนะคะก็คือเราแบบโหฉันต้องขายได้แน่นอนนะคะเนี่ยฉันจัดโปรแรงมากแล้วของฉันดีมากเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องไม่จริงมันเป็นเรื่องจริงค่ะแต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เกิดยอดขายที่ดีขึ้นนะคะ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนขายอยากพูดนะคะ แต่การที่คุณอยากจะมียอดขายมากขึ้น คุณต้องเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ วิธีการพิมพ์ วิธีการพูด เปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะอยากฟังอะไร อันดับแรกคุณจะต้องคิดก่อนเลยว่าลูกค้าอยากได้อะไรค่ะ อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าสินค้าของเราเนี่ยนะคะ ไปช่วยแก้ปัญหาลูกค้า เช่นทำให้ลูกค้าเนี่ยนอนหลับได้เต็มอิ่มมากขึ้นนะคะ ลูกค้าพอลูกค้านอนหลับได้เต็มอิ่มมากขึ้นเนี่ย ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามีมีพลังนะคะ ตื่นมาตอนเช้าเฟรชไม่ปวดหัว อันนี้คือปัญหาที่เขาเจออยู่นะคะ แล้วก็มีแรงนะคะทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นจากที่เคยแบบสี่โมงเนี่ยเริ่มล้าแล้วนะคะ แต่ยังสามารถทำงานได้ลากยาวจนถึงเที่ยงคืนแล้วยังคึกอยู่แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วเรานะคะก็นำเสนอแบบนี้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้ อ่ะจะช่วยนะคะทำให้คนที่เคยนอนหลับไม่เต็มอิ่ม ตื่นมาแล้วปวดหัวมึนศีรษะนะคะ ระหว่างวันก็รู้สึกอ่อนเพลีย จะทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น ทำงานได้ยันเที่ยงคืนนะคะ โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันล้ามันเพลียเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นด้วยอะไรก็ว่าไปเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ลูกค้าอยากได้การแก้ปัญหาของตัวเองค่ะ ไม่อยากตื่นมาปวดหัว ลูกค้าอยากได้พลังในการทำงาน และที่สำคัญโอ้โหมันทำให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยเหรอนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากฟัง ถ้าชื่นชอบนะคะ และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์นะคะ พิมพ์ขอบคุณหรือพิมพ์คำว่าชอบมาก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวครูเฟิร์นนะคะ จะได้เอาเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากอีกแน่นอนค่ะ